ผมกับเขาเกิดมาพร้อมๆกัน ที่โรงพยาบาลเดียวกัน ในวันที่เราเกิด เราสองคนไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยสักนิดเดียว ความแตกต่างของเราคงอยู่ที่ว่า ใครเป็นคนอุ้มเรากลับบ้าน และสำหรับผม ชีวิตก็คงต้องดิ้นรนและแสวงหา ผมเคยถามตัวเองว่าอะไรคือตัวกำหนดความเหมือนและความแตกต่างของคนเรา และวันนี้ผมก็ได้คำตอบแล้ว ถ้าวันแรกที่เราเกิดมา เรามีทุกอย่างที่เท่าเทียมกัน จะสำคัญอะไรกับอดีตที่เราเลือกและเปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกแล้ว เพราะถ้าวันนี้เรายังมีกำลังใจและเชื่อมั่นในคำว่า โอกาส วันพรุ่งนี้เราต้องกำหนดได้